เตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ
อ่ะไม่ออกแล้ว เอออ่ะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมผู้ดูนะครับ วันนี้เรามาเจอกันกับโจ๊กในช่องสล็อตโจ๊กจะแตกเหมือนเดิมนะทุกคนแล้ววันนี้เรามาในเกมงานเลี้ยงของราชินีนะครับในวันนี้เรามา เดิน bet สูตรใหม่ เรียกว่าสูตรใหม่เลยนะฮะก็สักพักนึงแล้วนะครับแต่ยังไม่เคยลองกับเกมนี้นะอ่ะ ว่ากันไปครับเรามาที่สิบ สิบ สิบมาเหมือนเดิมนะทุกคน เราไปที่สี่บาทครับ สูตรดี บวกช่วงเวลา นะก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวเราดูนะยังไงสูตรดีกับช่วงเวลามันจะได้ผลไหมนะครับ บอกก็ให้เอาใครดูคลิปนี้ลืมเลยเย็ดเคกูชอบลืมตลอดเลยเอาฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะ เออช่วงนี้ยอด sub น้อยโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหไม่รู้จะอธิบายยังไง โอ้บอกเลยฮะร้อยเจ็ดสิบหก ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนี่ โอ้มาอีกทีนึงโอ้โห สองบาทมาทำไม น้อยไปหน่อยโอเค แบบยาวๆอยู่นะทุกคนสิบแรกครับได้เรื่องอยู่ฮะ เดี๋ยวเราขยับเบ็ดด้วยนะทุกคน เออมา ไปครับเหมือนจะไม่ค่อยดีนะสี่บาทก็ ไปที่สิบบาทเลยนะทุกคนนะ มีหกร้อยนะทุกคน ปึ๊บไปอึ๊บ บับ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 มา เขาบอกว่าเดินเบ็ดไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนนะทุกคน แต่ว่า ไม่ไม่น่าใช่นะเพราะเมื่อกี้ผมเดินไปที่ อ่าสี่บาทก่อนนะแล้วก็ แตกอยู่นะทุกคน ไหลเรื่อยๆเลยครับนะถึงจะไม่มากก็ลองดูรายก่อนนะเออมาเจ็ดบาท ไปครับ ไหลๆยาวๆครับวันนี้นะ เออสวย เอไหมเอช่องแรกไหมแต่เอช่องแรกนะบอกเลยพันโลเยนงนะ พันโลเยนงแน่นอน นะฮะ ไปครับโอ้โหสวยอยู่ แต่มันแตกน้อยไปหน่อยทุกคนเหมือนจะ โอ้โหสิบมันหมดไปแล้วอ่ะเออขาดทุนด้วยนะเนี่ย <laughs> อ่ายังได้อยู่นะไปสามสิบบาทเลยนะครับ สิบหมุนสิบหมุนสิบหมุน เออโหแตกเต็มหน้าเลยโอ้โหดอกแดงเจ็ดร้อยยี่สิบนะรอแบบนี้อยู่ครับแม่ผมมัดปรบมือ นะน้องน้องสาวปรบไม้ปรบมือหลังจากที่รูดพี่มาหลายดอกนะน้องสาว เออ รอ free game แล้วกันนะครับนะสิบสิบสิบนะ ว่ากันไปครับ แล้วก็ใครได้ดูคลิปนี้อยู่นะดูเพลินๆก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้โจแล้วก็ทีมงานเฮ้ยทีมงานไหนทำคนเดียวเออ เบาๆนะ บทมันจะรูดๆมันก็รูดๆนะก็ต้องทำใจนะครับแต่ว่าจังหวะแตกๆก็หนักอยู่นะ สิบเปิดไปแล้วครับ ไปห้าสิบนะขยับไปเรื่อยๆครับ ไปที่สิบ auto นะ เออเงียบว่ะ เงียบว่ะเออมาเต็มหน้าโอ้โหดอกนี้หกพันนี่กูรอดอกนี้อยู่เออรอดอกนี้อยู่แม่ มันรอแบบนี้รอแบบนี้ทุกคน เออ เบาๆพอครับ ไปเออรออยู่มาสองร้อยถอนทุนคืนบ้างมาสวยงามอึ๊บเออไหลไป เออวายตกมาแบบนี้เรียบร้อยเออแบบเออมาได้เรื่องอยู่นะเอา free game เข้าแล้วโห สามร้อยเก้าสิบห้าพร้อม free game ทุกคน มายังไง มาได้ยังไง โอ้เอาแล้วรูดแล้ว รูดกูแล้ว รูดกูแล้ว ยังไงครับเจ็ดเปิดครับทุกคน มาแตกคูณสองมา เออสวยอยู่สวยอยู่ สวยอยู่คูณสามนั่นแหละครับเป็นวายแล้วเรียบร้อยยังไงดอกนี้ต้องมีเรื่องแล้วเออต้องมีเรื่องแล้วพันแปดล้างหน้ากระดานไปเลยแล้วดอกนี้มาที่คูณห้าสวยงามยังไงไปต่อที่ เค คูณหกเปลี่ยนดีๆโอ้โหเปลี่ยนแบบพร้อมเพรียงกันเปลี่ยนแบบพร้อมเพรียงกันแล้วไหลมาเป็นวายแบบนี้เออรออยู่ดอกนี้หมื่นหก อ่า นะฟินฟินเทคนิคบวกช่วงเวลา เป็นไงไปดู หมื่นเก้า โอ้ ไปครับ สวยงามนะดอกนี้ทุกคน เออไปที่คูณสิบครับแหมไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะ มาอีกครับอือ มาอีกครับอือ มาอีกครับ เออไอสัตว์ลูดแล้วลูดแล้วไอเวลไอเวลลูดแล้วอ่าฮะโอ้โห แต่ก็แตกมาแค่สองหมื่นนะทุกคนหมื่นเก้าหกร้อยไม่ถึงสองหมื่นนะ โอ้เอาครับแม่ มันจะไม่ได้ไม่ได้นะนึกว่าจะรูดๆนะทุกคนที่ไหนได้ครับมาแล้วครับ เออมาสวยครับหกสิบสองนะ ไปเปิดสุดท้าย เกมนี้มันเบ็ดสูงสุดเท่าไหร่วะสองพันเอาไว้ก่อน ไปห้าร้อยพอ นะทุกคนเรามีทุนแล้ว ลองเดินสามสิบหมุนสามสิบหมุนนี่คือจบเลิกเลิกเลย เลิกเลย ไม่มึงก็กูวัดกันไปมาเอาได้ลุ้นฟรีเกมได้ปึ๊บ ฮึบ เอาเข้าเฉยโอ้โห เดี๋ยวดูนะเมื่อกี้บวกเป็นหมื่นแล้วตอนนี้เบ็ดห้าร้อยจะบวกเท่าไหร่ ใจมันจ่ายเถอะโอ้โหบางทีมันไม่จ่ายอะดิเนี่ยรูดแล้วเจ็ดเปิดเออหกร้อยพันหกยังไงมาสวย เออสองพันสามไปทีนึง แตกเบาไปหน่อยครับสามร้อยดอกนี้ มาเปลี่ยนเป็น วาย เท่าไหร่เจ็ดสิบห้าคูณสี่ สามร้อยเออ อะไร สี่ห้าร้อยได้สี่พันห้าก็ถือว่าโอเค เอาวายมาสวยยังไงดอกนี้โอ้โห ดอกนี้ แสนห้า มาได้ยังไง มาได้ยังไงครับเนี่ยดอกเดียวแสนห้าบ้าไปแล้วครับโอ้โห ตัวแพงหล่นพอดีทุกคน โอ้ยจังหวะขึ้นเบ็ดสวนพอดีนะเมื่อกี้นะ ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ หมุนฟรีตรงนี้แสนห้า แสนห้าบ้าไปแล้ว โอ้เละเทะจริงๆโอ้โหไปครับ โอ้โหซุปไก่ออกมาเออพันเจ็ด พันเจ็ด บ้าไปแล้วกูได้บ้าไปแล้วโอ้โหไม่เคยแตกครับแตกมาไงวะทีเดียวแสนห้า โอ้โหช็อกเลยทุกคน อืมเกมนี้ว่าตัวไอตัวแพงมันหล่นมันมันแพงมันเป็นตัวแพงจริงๆนะ เออมันเป็นตัวแพงจริงๆนะ โอ้โหสวยครับ ผมมันจะรูดๆหรือเปล่าวะ มันจะรูดๆหรือเปล่ามันจะรูดๆหรือไม่ มันจะรูดๆอะดิ โอ้โหน่าจะไหลๆคืนมาทุกคน ก็แตกปลายมาบ้างครับพันห้าสองพันนะอันนี้พันหนึ่งครับ บาบเข้าให้ โอ้โหบาบเข้าให้เออสวยพันแปด เออขอเจช่องสามได้ไหม เปลี่ยนดีๆนะโอ้โหเปลี่ยนไม่ค่อยสวยทุกคน พันเก้าอ่ะ เออมาเปลี่ยนดีๆนะเปลี่ยนแบบพร้อมเพรียงกันเออโอ้โหถ้าเป็นเคแล้วมึงเอ้ยกูบอกเลยพะโล้เยนงอ่ะ โอ้ไปครับ สิบเปิดสุดท้ายทุกคน อืม แล้วเปลี่ยนเป็นเคเออนะดอกนี้สวยอยู่ไปเป็นวายแล้วเรียบร้อยยังไงก็เข้าเออเออยังไงก็มา โอ้ยังไงก็มีบอกเลย โอ้โห บาบก็ให้ครับอีกพันหนึ่ง โอ้ย ดอกนี้ทุกคนแล้วระเบิดมาหมื่นห้า ไป go โอ้ ไหลๆเลยนะ อืม เออ ไปบ้างครับ เอ้าลุ้นพี่เกมว่ะเฮ้ยหล่นมาเอาปึ๊บเอ๊บเออได้ลุ้นอยู่ได้ลุ้นหลายช่องด้วยทีเนี้ยเอ๊บตึก โบ๊ะบะ ถ้ามึงมาอีกแล้วมึงเอ้ยกูบอกเลยสองแสนสองสามแสนมีไม่นอ โอ้นี่ยังแตกมาอยู่เลยนะทุกคน ไปครับ อืม มาสองเปิดสุดท้ายทุกคนมา หมุนครับจะมีอะไรเพิ่มหรือเปล่า ไม่มีว่ะ อ่ะโอ้ก็น่าจะสมน้ำสมเนื้อครับพอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะคิดว่าจะโอ้ยถอนนี้ก็ใช้เวลานานอยู่นะอ่ะว่ากันไปนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับยังไงฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนให้โจ๊กด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะครับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ